สวัสดีจ้า ก็มาพบกับใหม่กับอีกเช่นเคยกับช่องพากินพาเที่ยวจ้าวันนี้แม่กับบี้นี่อ้อยกับข้าว แกงเขียวหวานไก่ แกงเขียวหวานไก่จ้า กับข้าวสวยร้อนๆข้าวหลายๆจะกินเบิดบ่ดอก ก็สิมากินแกงเขียวหวานนำใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องพากินพาเที่ยวด้วยนะจ้ามันจะได้มีกำลังใจในการลงคลิปต่อไปจ้ามาจ้ะกินนำกัน ร้านเนี่ยแซ่บ ไก่จ้ะไก่ ไม่มากินบักเขือ เพิ่นบ่ได้ใส่กะทิหลายเพิ่นเฮ็ดพอดีเลย ถ้าใส่กะทิหลายมันบ่ค่อยกิน เผ็ด นั่งมุมเดิมนี่ละจ้ามุมหลังบ้าน เห็นบ่เห็นต้นแก้วมังกรบ่ คำบอกของพี่เจย จักสิกินหยังดอก เช้ามา ลมแฮงจ้ะ ครึ้มมาก คือฝนสิตกนั่นล่ะ หาตกหม้องเขาดำนาพู้นเนาะ ปลูกคงปลูกข้าวเขาสิได้งามๆ มาตกอิหยังในกรุงเทพฯ ตกห่ำคนเฮ็ดงาน ลมแฮง นึกว่าตกอีกแท้ ตอนเป็นเด็กน้อยนั่งกินข้าวกับแม่ใหญ่อะ แต่กินข้าวสวยเนี่ย ถ้าแบบว่าซ้อนถืกข้าวดัง ดังเสียงดัง ถืกด่าเด้ แม่ใหญ่ใหม่น่ะ ได้มีเสียง กินข้าวก็บ่ให้เว้า กระดูกไก่ ได้เนื้อหลายหลาย แต่หนูมักกินบักเขือ บักเขือมันแซ่บดี เนื้อไก่หลายค่ะ กระดูกมัน เบิ่งเนื้อจ้ะ หิวข้าว ยังหนูลดน้ำหนักอะนะ แบบว่ากินข้าวแบบ กลางคืนบ่ได้ หลังจาก 5 โมงไปหนูก็บ่กินข้าวเลย ลดน้ำหนัก ยามมื้อเช้ามาแต่หิวข้าวแต่เช้า ลดกว่าสิได้แต่ละโล กินหมูกระทะมื้อเดียว ขึ้นมาประมาณ 3 โล ขี้เกียจน้อยมานั่งเฝ้ากินข้าว กินข้าวสวย ขี้เกียจบ้านหนูนะ โผล่หน้ามา ขอกินข้าว ขี้เกียจน้อย แซ่บ เพิ่นเฮ็ดพอดีหนูว่า เพิ่นบ่ได้ใส่กะทิหลาย ใส่กะทิหลายหนูว่ามันหวานไป โอ้ย อิ่มแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ อย่าลืมกดติดตามช่องพากินพาเที่ยวให้หนูแหน่เด้อ หนูสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้ะ ให้ได้ครบ 1,000 ซับเร็วๆ ติดตามให้เด้อจ้า สวัสดีจ้ะ